แหมจะหาไปทำไมเพราะว่าถึงแล้ว J House อยู่นี่กบและที่นี่ค่ะเป็นโรงงานที่ผลิตน้ำสำรองค่ะ กระบวนการผลิตของที่นี่นะคะ มีทุกขั้นตอนที่เปิดให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
ครับผมและที่สำคัญครับที่นี่นั้นสะอาดมากๆเลยครับ
ไปชมข้างในกันค่ะ ให้เราสองคนมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับการทำน้ำสำรองนะคะคงไม่รู้เรื่องเนาะ
ครับผมต้องถามผู้รู้ดีกว่า
ใช่แล้วค่ะอยู่ทางด้านนี้ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณจิระค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ
ค่ะคุณจิระชุมสายนะอยุธยานะคะ แน่นอนว่าถ้าเป็นของกินนะคะ คนจะต้องถามก่อนว่าทานไปแล้วมีประโยชน์อย่างไร
มีประโยชน์อย่างไรนะครับ ในเรื่องของประโยชน์เนี่ย ล่าสุดเลย กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยร่วมกับแพทยศาสตร์จุฬา ทำการวิจัยสมุนไพรผักสมุนไพรมากกว่า 20 ชนิดพบว่าสำรองนี้ให้คุณประโยชน์สูงสุด
อื
นะฮะ
มครับ
เสริมสร้างเม็ดโลหิตขาวในร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับ
ครับ โอ้โหฟังพี่จิรัตน์พูดแล้วชักอยากเห็นขั้นตอนการผลิตแล้วแชร์
อยากเห็นอยากเห็นอยากเห็นเริ่มต้นยังไงคะพี่
เริ่มต้นคือเราได้เม็ดสำรองจากธรรมชาติมาเราจะต้องรีบผ่าเอาเม็ดในที่มันมีความชื้นออกอยู่ออกก่อนแล้วก็มาอบแล้วเพื่อเก็บไว้เป็น
อืม
วัตถุดิบเพื่อในการทำสำรอง
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ผม
แล้วก็จะต้องมาแช่นะฮะมาต้มนะครับแล้วก็ถึงจะเอามาคัดกากใยออก
ใช้กระบวนการอย่างที่เห็นนี้ป่ะคะนี่คือขั้นตอนการคัดกากใยป่ะ
อืม
ใช่ครับอันนี้คือขั้นตอนการคัดกากใย
คะ ค่ะ
ครับและแน่นอนครับมีในเรื่องของขั้นตอนที่อยู่ในระบบของการโรงงานด้วย
นะฮะ ครับ
นะฮะใน
มันจะมี ระบบหนึ่งที่อยู่ในโรงงานนะฮะ
หลายกระบวนการเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วครับไหนๆเรามาถึงที่นี่แล้วนะครับ
ครับ
ค่ะ
รบกวนฮะให้พี่จิรัตน์พาไปเยี่ยมชมโรงงานซะหน่อย
ยินดีครับเชิญครับ
ก่อนจะเข้าไปดูวิธีการผลิตมาทำความรู้จักกับลูกสำรองกันก่อนนะคะ ลูกสำรองเป็นพืชสมุนไพรที่ขึ้นอยู่ในป่า ซึ่งคนโบราณที่เข้าป่าจะเก็บลูกสำรองนำมาแช่น้ำกิน เพื่อแก้ร้อนในกระหายน้ำทำให้ชุ่มคอ และก็จะกินเพื่อประทังความหิว ที่สำคัญต้นสำรองยังเป็นพันไม้ประจำจังหวัดจันทบุรีอีกด้วยค่ะ
กระบวนการต่อจากการคัดแยกกากแล้วยังไงต่อคะ
ครับ จากกระบวนการคัดแยกกากแล้วเราก็จะนำวัตถุดิบที่พร้อมที่จะทำน้ำสำรองเอามาสต็อกไว้ในตู้เย็นนะครับ
ค่ะ
โดยที่เราจะลงวันที่ไว้ตลอดว่าของเข้ามาวันไหนอะไรยังไงเราจะได้เป็นการ
ไล่ตาม
ครับ
อายุของถุง
เป็นระบบ FIFO first in first out นั่นแหละครับนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าอายุของเขาก็มีกำหนดด้วยใช่ไหมฮะหลังจากที่ทำมาแล้ว
มีกำหนดแต่ค่อนข้างจะอายุยาวถ้าเราอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับและอย่างนี้เราจะคุมไว้ที่อุณหภูมิระหว่าง 5-8 องศาเซนะครับซึ่งทุกเช้าและ
ค่ะ
เช้ากลางวันเย็นเราต้องมาคอยเช็คอุณหภูมิตลอด
อืมค่ะแล้วหลังจากได้ตรงนี้ไปแล้วเอาไปทำอะไรต่อคะ
จากตรงนี้เสร็จปุ๊บเราจะเข้าสู่กระบวนการต้มปรุงนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ครับ เชิญครับ
หลังจากคัดแยกเนื้อสำรองเก็บเข้าตู้แช่แล้ว ก็มาถึงส่วนของการทำน้ำสำรองกันค่ะ เพียงแค่นำน้ำสำรองที่กรองไว้มาต้มให้เดือด เพิ่มน้ำตาลเพื่อให้ความหวาน จากนั้นก็นำเนื้อสำรองมาเทผสมลงไป แล้วต้มทิ้งไว้จนเดือด ซึ่งทุกขั้นตอนจะต้องมีการควบคุมอุณหภูมิความร้อน ทั้งก่อนและหลังต้มทุกครั้ง รวมถึงการตรวจสอบระดับความหวานของน้ำตาล ซึ่งค่าความหวานของที่นี่ต้องไม่เกิน 10 ค่ะ
ว้าวนี่ต้องต้มไว้นานแค่ไหนอะคะ
เราจะไม่ใช้เวลาเป็นเครื่องกำหนดเราจะใช้อุณหภูมิเป็นเครื่องกำหนดนะตั้งแต่ 95 องศาขึ้นไป
อืมค่ะ
95 องศาเซลเซียสขึ้นไป
ค่ะ
เพราะอุณหภูมิที่ 95 องศาเซลเซียสเนี่ยเป็นอุณหภูมิที่น้ำเดือดและสามารถฆ่าเชื้อโรคได้
ค่ะ
นะครับ
กระบวนการต่อไปคืออะไรคะ
กระบวนการต่อไปก็คือเข้าไปเป็นห้องบรรจุ ปิดผลิตภัณฑ์นะครับ
อ๋อ ค่ะ อยู่ทางด้านนู้นเนาะ
ครับเชิญทางนี้นะครับ
ค่ะ อ๋อนี่คือในส่วนของกระบวนการบรรจุใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
อันนี้เป็นกระบวนการบรรจุแล้วก็ปิดนะฮะ
ค่ะทำไมต้องเป็นรูปแบบที่เป็นถ้วยแบบนี้อะคะ
คือรูปแบบที่เป็นถ้วยเนี่ยค่อนข้างจะสะดวกกับการ รับประทานนะครับบางครั้งบางหนนี่เอาไปงานบุญงานกุศลอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเขาจะใช้อย่างนี้กันนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
อยากซื้อกลับบ้าน
อ้าวที่นี่ก็มีจำหน่ายเหมือนกันครับที่โรงงาน
ครับ
หาซื้อดีกว่าเนาะฝากคนที่บ้านกัน
ได้ครับ เป็นซื้อของฝากนะสำหรับคนที่คุณรักนี
อาจารย์และคนที่รัก่คุณไปกันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะ
ไปครับไปครับไปครับ
คุณผู้ชมคะเราก็ได้รู้จักแหล่งท่องเที่ยวของตำบลปากน้ำแหลมสิงห์กันไปแล้วนะคะตอนนี้เรามาพูดคุยกับเจ้าบ้านของที่นี่กันดีกว่าค่ะขอต้อนรับค่ะปลัดเทศบาลนะคะหรือว่าตอนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ค่ะขอต้อนรับคุณเจริญเล่าเปี่ยมค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะต้องมาถามถึงแหล่งท่องเที่ยวกันก่อนเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวที่นี่มีชื่อเสียงอยู่หลายแห่งจริงๆแต่ทางตำบลเองมีโครงการพัฒนาหรือว่าปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
ครับ ครับของเรานั้นมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดจันทบุรีก็คือ ตึกแดงและก็คุกกี้ไก่สถานที่ที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือชายหาดแหลมสิงห์ที่เรายืนอยู่เนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ครับก็เรามีโครงการที่จะปรับปรุงและพัฒนาชายหาดแหลมสิงห์ของเรานะครับให้เป็นที่ ดึงดูดแล้วก็ที่น่าสนใจของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะได้เดินทางเข้ามาเที่ยวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับตรงนี้นะครับเป็นจุดหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าศาลาจุดชมวิวนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เดิมเนี่ยอยู่ในน้ำนะครับ ปัจจุบันนี้หาดได้งอกมานะครับ ก็ได้อยู่ บนบกแล้วครับ
ค่ะ
ครับ
แต่สามารถชมวิวที่คุณผู้ชมจะได้ชมก็คือเกาะแก่งต่างๆนะคะรวมถึงวิถีชีวิตของชาวประมงที่นี่ด้วยนะคะทิ้งท้ายกันตรงนี้ดีกว่าค่ะให้เจ้าบ้านเป็นคนเชิญชวนคุณผู้ชมท่องเที่ยวกันค่ะ
ครับ ครับ ครับในโอกาสนี้ครับผมก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับ ประชาชนนะครับ ตลอดจนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่ชอบความสงบนะครับ ขอ ได้มาเที่ยวนะครับ ชายหาดแหลมสิงห์ของเรานะครับ ผู้คนในตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ทุกคนก็อัธยาศัยดีนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเที่ยวใน พื้นที่ของเรานะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณนะคะคุณจรุนเล่าเปลี่ยนเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา
ยินเพียงแผ่วเบายินเพียงเสียงคลื่นกับเสียงเรา
โอ้โหบรรยากาศ
และนี่ก็คือความสุขที่คุณจะได้พบภายในตำบลปากน้ำแหลมสิงห์ค่ะกับบรรยากาศสบายๆริมชายหาดแหลมสิงห์แบบนี้ค่ะน้ำทะเลใสมากๆค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับและที่นี่นี่เองครับท่านผู้ชมจะได้สัมผัสนะฮะในเรื่องราวของวิถีชีวิตชาวประมงริมหาดเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็ยังมีความเก่าแก่ของโบราณสถานนะคะที่เรียกว่าคุณผู้ชมมาที่นี่นะจะสัมผัสการท่องเที่ยวได้ครบทุกรูปแบบเลยค่ะ
ครับซึ่งจังหวัดจันทบุรีนั้นนะฮะมีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจทีเดียวครับ
ค่ะเรียกว่าเป็นการผสมผสานและความกลมกลืนของแหล่งท่องเที่ยวนะทั้งแบบเก่าและแบบใหม่แหม่กลมกลืนจริงๆเลยค่ะ
ครับและท้ายนี้นะท่านผู้ชมท่านใดนะครับมีข้อมูลในเรื่องของการท่องเที่ยวอยากจะให้เราสองคนพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ
ก็เขียนไปรษณียบัตรส่งมาได้ที่งานสื่อโทรทัศน์ชั้น 15 การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย 1600 ถนนเพชรบุรีตัดใหม่แขวงมักกะสันเขตราชเทวีกรุงเทพ 10400 ค่ะแม้สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนแล้วค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่กับรายการทั่วถิ่นแดนไทย
ทั่วถิ่นแดนไทยสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินเพียงแผ่วเบายินเพียงเสียงคลื่น
ไป นะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินแผ่นดินของเราลูกเรือข้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ มาเราไปเเที่ยวกัน ไป นะ มานะ มานะ ไป
เมืองไทยเรานี่เป็นดีนักนะ